ลองเบิ่งครับน่ามีตัวมากเลย ลูกปลาขึ้นน้ำบานเลยนะ ต้องมีปลาช่อนมาดักกินลูกปลาเลย โอ้ยลม เล็งไปขวานะ <laughs> ลมพามา อืมอืม สวยอย่างนี้มันต้องโดน ผิดที่นะครับ แต่ถูกเวลา <sighs> เล็งไปขวานะครับ แต่มันไปซ้ายลมมันพาไป แต่ถูกเวลาครับ นี่ ไซส์ก็ นี่ครับ พอได้อยู่ครับ สกัดเป็นกบยาง S สาม ครับเหยื่อจากค่ายโคโรชาสีเขียวตัวนี้ครับ เต็มเต็ม อ้วนๆ ก็ที่ซุก ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็อาศัยเสียงใบสปินของเจ้า S สาม นี่ครับ นี่ รู้เรื่องเลย ผิดที่ถูกเวลา <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวลองใหม่เผื่อมันมีตัวอีก S สาม ใบพัดแยกแดกยับทุกหมาย สื่อโหลด ลองช่องนี้นะครับ อะไรของมันวะ กัดแล้วโดดเลยอ่ะ อยู่แล้วทีนี้อยู่แล้วทีนี้ใสสวยด้วย โอ้ยพื้นที่มันลำบากนะครับ ขออนุญาตนั่งเลยแล้วกันครับ ขากล้องก็ไม่ค่อยดีนะมันรูดลงเองเมื่อกี้ <laughs> ก็เสียงรถดังนิดนึงครับมันเป็นหมายข้างทาง ก็ช่องนี้มันเป็น เป็นช่อง มันมีท่อนะครับแล้วก็มีผัก เอาผมก็อาศัยว่าตี ขึ้นผักลากลงตีขึ้นผักลากลงครับ มันมีตัวเล็กกัดนะครับกัดดูดกัดดูด ก็มี อ่ะได้ตัวนี้ ไซส์โอเคเลยครับ นี่ กัดเป็นกบยาง S สามนะครับเหยื่อจากค่ายโครชาสีเขียวครับตัวนี้ เต็มเต็มเลย ตบผมลดคันแล้วผมก็สวนเลยนะสไตล์ผม ไม่ได้ไปส่งนานแล้วครับ โอเค เสียงรถดังนิดนึงนะครับมันเป็นหมายข้างทางลุยกันต่อ นี่ S สาม ใบพัดแยกแดกยับทุกหมายสื่อรถ ลองดูครับ มันก็น่าโดนนะ แต่มันจะมีตัวหรือเปล่า ต้องลองครับ โอ้ย กัดอยู่นู่น เหยื่อผ่านมาแล้วค่อยกัด นั่น เฮ้ย ตีเหยื่อไม่กัด เหยื่อไม่กัด ฉลาดเหลือเกิน โอ้ยหลุด โอ้ย มันติดนิดเดียวนะครับ เนี่ยเป็นเจ้า S สาม เพราะว่ามันกัดแล้ววิ่งนะครับผมก็งัดเลย ดิ้นไปดิ้นมา อุ้ยมีตัวกัดอีกว่ะ อะไรของมันวะ ที่เหยื่อมันไม่เอาเนี่ย แต่น้ำมันค่อนข้างดำนะครับ แต่ว่าตัวที่มันกัดเมื่อกี้ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวกัดทีแรก หลอกล่อมันก่อนครับ โอ้นั่น อะไรวะเหยื่อมันไม่เอา จนได้ อ่าจนได้ครับแต่ตัวนี้ ไซส์เล็กกว่าเมื่อกี้หน่อยหนึ่ง เนี่ย น้ำข้างดำนะครับ ปลาก็เนี่ยครับ ก็ไม่โตมากก็กำลัง กัดเป็นกบยาง S สาม นะครับเหยื่อจากค่ายโครชาสีส้มครับตัวนี้ ทะลุนี่เลย อ่า ก็ค่อยๆเคาะนะครับปลามันค่อนข้างเคี่ยวนะมันกัดอะไรของมันไม่รู้แต่ตัวแรกอะไซส์ดีกว่าเมื่อกี้หน่อย ไซส์ดีกว่านี้หน่อยนึง ก็มันอาจจะติดมุมปากอย่างเงี้ยครับสะบัดไปสะบัดมาหลุด ปากฉีก โอเค ก็หมายอย่างเงี้ยก็ใช้งานได้ผลดีนะครับค่อยๆเคาะ เลื่อนต่อครับ S สาม ใบพัดแยกแดกยับทุกหมายสื่อรถ